สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูหญิงสาวภูไทนะคะ นอกจากจะสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนแล้ว วันนี้ครูหญิงจะมาสอนเรื่อง น็อตสกรู นะคะว่ามีอะไรบ้างวันนี้สิ่งที่จะมาสอนก็คือน็อตมิลขาวมิลดำนะคะ แล้วก็วิธีวัดมิลวิธีวัดน็อตนะคะว่าเอ๊ะเขาวัดกันยังไง แล้วก็มาแยกประเภทว่ามิลขาวมิลดำเนี่ยมันต่างกันยังไง วิธีวัดนี่คือวัดแบบไหน และใช้ประแจอะไรในการขันน็อตนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มารู้กัน มีเทคนิคง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะเรามาดูกันนะว่าน็อตมีอะไรบ้าง เราจะเห็นว่าน็อตมีสองกองใช่ไหมคะ คือฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้สีขาวตัวนี้เราเรียกว่าน็อตมิลขาว ส่วนสีดำตัวนี้เราเรียกว่าน็อตมิลดำนะคะน็อตแล้วดูยังไงว่าเป็นน็อตมิล ก็คือน็อตก็มีน็อตมิลกับน็อตหุนใช่ไหมคะ น็อตมิลกับน็อตหุนในที่นี้จะกล่าวถึงน็อตมิลก่อนนะ จะกล่าวถึงน็อตมิลก่อนว่าน็อตมิลน่ะคืออะไร น็อตมิลก็คือเราก็จะใช้ตัวนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้วัดเรียกว่าเวอร์เนียนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเวอร์เนีย เวอร์เนียเนี่ยเราก็จะใช้วัดในการดูเวอร์เนียเห็นไหม เราก็จะดูที่เลขศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวนะว่ากล้องโฟกัสไหมที่เลขศูนย์ตัวนี้นะ เอาอะไรชี้ดี นี่อ่ะเอาปากกาชี้ นี่ อันนี้มันก็จะชี้วัดที่เลขศูนย์ตัวนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะศูนย์ตัวนี้นะ มองเห็นไหม โฟกัสค่ะกล้องกรุณาโฟกัส นี่เลขศูนย์ตัวนี้อ่ะทีนี้เราก็จะมาลองวัดดู เราอยากรู้ว่าตัวนี้น็อตมิลขาวตัวนี้ขนาดกี่มิลนะคะ เราก็มาวัดกัน คือเราจะวัดอันนี้วัดตรงลำตัวของน็อต อันนี้คือการวัดขนาด แต่ถ้าวัดตรงนี้คือวัดความยาวนะคะ วัดความยาวมาวัดขนาดกันก่อนนะ การวัดขนาดคือใช้เวอร์เนียร์คีบเลยค่ะ คีบเลยเห็นไหมคีบตรงลำตัวมันนะ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูตรงเลขศูนย์ว่าเลขศูนย์ชี้ที่เลขอะไรหกมิลนะคะ ตัวนี้คือหกมิล อ่ะ ทีนี้มาสู่วิธีการวัดความยาวนะคะ วัดความยาวคือเราจะวัดใต้หัวน็อตนะ วัดใต้หัวน็อตแล้วก็ดึงมาจนถึงปลายนะคะ ปลายของน็อตนี่ ปลายของน็อตตรงนี้ เราก็ดูที่เลขศูนย์เหมือนเดิมค่ะ ว่าขนาดกี่มิลนะ อ่ะ ตัวนี้เราก็มาดูที่เลขศูนย์ตัวนี้นะ นี่ โอเค ยี่สิบห้า มิล หรือดูข้างบนเห็นไหมคะ ข้างบนนี้คือจำนวนนิ้ว หรือเท่ากับหนึ่งนิ้วนั่นเอง <coughs> สรุปแล้วคือน็อตตัวนี้มีขนาดหกมิล คูณยี่สิบห้านะคะ ขนาดคือหก ความยาวคือยี่สิบห้า ทีนี้เราอยากรู้ว่าจะใช้ประแจอะไรขัน ประแจที่ใช้ขันนี่คืออะไร เราอยากรู้ว่าน็อตอันเนี้ยคือ ที่เขาพูดว่าน็อตเบอร์สิบ น็อตเบอร์สิบสอง อะไรเงี้ย มันคืออะไร เรามาดูกัน วัดตรงนี้เลยค่ะ วัดตรงนี้นะ แล้วก็มาดูตรงเลขศูนย์เหมือนเดิม อ่ะ โอเค ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันบอกว่าเป็นเบอร์สิบ แสดงว่าประแจที่ใช้ขันน็อต เอ็ม หก เนี่ย ก็คือน็อตเบอร์ประแจเบอร์สิบนะคะ ว่าใช้ได้จริงไหมอ่ะ เราพิสูจน์โดยการเอาประแจเบอร์สิบมา นี่ นี่คือประแจเบอร์สิบ สิบมิลนะ นี่สามารถหมุนได้นะ สามารถหมุนน็อตได้ คือเบอร์สิบนั่นเอง เออ เบอร์สิบเอ็ดหมุนได้ไหม เบอร์สิบเอ็ดหมุนไม่ได้ ใหญ่กว่ามิลหนึ่งก็จะหลวมนะคะ โอเค อันนี้คือน็อต เอ็ม หก ความยาว ยี่สิบห้า แล้วก็ใช้กับประแจขันเบอร์สิบ อ่ะ อันนี้คือจบไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ